ทุกคำ
คือคุณภาพ
ใส่ใจ
ในบริการ
สวนดุสิตดังดุสิตแดน
เข้างาน6 โมงเช้า
สถาบันกลาง
ก็เตรียมวัตถุดิบ เมนูที่เราจะขายแล้วก็จัดอุปกรณ์ขึ้นหน้าร้าน ให้เรียบร้อย
ไป มุ่งให้ไกลไปให้ต่างทางสาย
พี่เข้ามาตั้งแต่ปี 57 ก็นับได้ก็ประมาณ 5 ปี
ความสุข ที่รักทุกสามัคคีมีกุศล
ก็รู้สึกมีความสุขในการทำงานทุกวันเพราะว่าพี่ชอบในงาน ทำอาหารอยู่แล้วค่ะ
ถึงคราวเรียน
อันดับแรกคือ เพื่อนร่วมงาน อันนี้คือปัจจัยสำคัญสำหรับพี่เลยนะ เพราะว่าถ้ามีเพื่อนร่วมงานที่ดีเราก็จะทำงานมีความสุข แล้วก็ งานที่เราทำคือเรารัก เราก็เลยมีความสุขในการทำงานของเราในแต่ละวัน
ถึงคราวเล่นเราสนุกทุกนาที
คือจะบอกว่าถ้าเรา ใส่ใจในการทำงานของเรา คือสิ่งที่พี่อยากจะได้รับก็คือ ถ้าเราทำอาหารออกไปแล้ว คือถ้าคน มาใช้บริการของเรา แล้วเอากลับไปบอกต่อว่าเอออาหารของเราอร่อยนะ อย่างงู้นอย่างนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากได้รับที่สุด คือเอาไปบอกต่อ
มันเหมือนเป็นความสุขอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ อันนี้แค่นี้ก็มีความสุข ค่ะ ก็ฝากเชิญชวนนะคะผัดไทย สวนดุสิตค่ะ
ถิ่นเฟื่องฟ้า ดอนไกล ใจรักมันนิรันดร